ค่ะสวัสดีค่ะ ร้านแหม่มสติ๊กเกอร์ Lampang นะคะ วันนี้รถ Vios ค่ะ พอดีมาเปลี่ยนฟิล์ม พอดีลูกค้าต้องขับรถทางไกลตลอดเนาะ ก็เลยอยากได้ฟิล์มที่ลดความร้อนดีๆหน่อย ก็จะตอนนี้คันนี้เลือกเป็นฟิล์ม Vkool นะคะ ใช้แผ่นหน้าเบอร์ X สองห้า รอบคัน X เอ้ย K สิบสี่ ค่ะคุณลูกค้า K สิบสี่ อันนี้ด้านข้างติดเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ด้านหน้า นี่น้องมองจากข้างในออกไปข้างนอกนะคะ ก็จะสว่างนะคะ นะคะ มองข้างในออกไปข้างนอกก็จะสว่าง มองเคลียร์เลยค่ะ แต่พอข้างนอก เข้าไปข้างในนี่ก็จะแทบไม่เห็นเลยนะคะ K สิบสี่ นะคะ มองแทบไม่เห็นเลยค่ะ ตอนนี้กำลังติดแผ่นหลังอยู่นะคะ กำลังทำความสะอาดกระจกแล้วก็รอติดแผ่นหลังค่ะ ก็จะมีคนดูคอยดูฟิล์มทำความสะอาดเพื่อจะให้ ทำความสะอาดได้ ได้ใสให้สุดเลยนะคะ ไม่มีคราบอย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ มองแล้วใสเลยค่ะ แล้ว ช่างกำลังใส่เครื่องเสียงด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านแหม่มสติ๊กเกอร์ Lampang ศูนย์ แปด หก สี่ สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า นะคะ สวัสดีค่ะ